พึง ทำความระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อม นั่งสำรวมกายสำรวมจิตใจ ปรับร่างกายให้สบาย ตั้งกายตรงดำรงสติไว้มั่น แต่ว่าไม่เกร็งตัว ปรับผ่อนกล้ามเนื้อทุกสัดส่วนให้คลี่คลาย จิตใจก็ให้ปล่อยให้วาง ระลึกรู้ ดูสภาวะธรรม ที่ปรากฏ ทั้งกายทั้งใจ รู้กาย ในกายอยู่ กายในกาย มันมีลมหายใจเข้าออก มีอิริยาบถที่นั่งอยู่ ลมหายใจก็เรียกว่ากาย กายสังขาร สิ่งที่ปรุงแต่งกาย นี่กายส่วนย่อย ถ้าขาดลมหายใจ ร่างกายนี่ก็อยู่ไม่ได้ ชีวิตนี่อยู่ไม่ได้ เราสังเกตพิจารณาดูลมหายใจเข้าออก หายใจเข้า แล้วไม่หายใจออกได้ไหม หายใจออกไม่หายใจเข้าได้หรือไม่ ทำไมต้องหายใจเข้า ทำไมต้องหายใจออก ลองพิจารณาสังเกตดูขณะนี้ ทำทีเหมือนว่า เมื่อเวลาหายใจเข้า แล้วก็จะไม่หายใจออกดู หายใจออกทำทีมันจะไม่หายใจเข้าดู ว่ามันเป็นอย่างไร เราจะพบว่า มันทนไม่ไหวจริงๆ มันทุกข์ ความทุกข์ มากจนทนไม่ไหว จึงต้องหายใจเข้าจึงต้องหายใจออก สังเกตพิจารณาดู หายใจเข้าไป ใหม่ๆก็ดูว่า สบาย แต่ท้ายๆมัน มันทุกข์เพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทนไม่ไหว ก็ต้องหายใจออก หายใจออกมาใหม่ๆก็ค่อยยังชั่ว แต่ท้ายๆมันก็ ทุกข์มากขึ้นมากขึ้นทนไม่ไหว แล้วต้องหายใจเข้าอีก แล้วดูพิสูจน์ดูว่าเป็นความจริงไหม ว่ามันทุกข์ทนไม่ไหว หรือว่าถ้าไม่หายใจ ออกเข้าเนี่ย มันมันทุกข์จนทนไม่ไหวก็คือ ต้องตายแน่นอน นี่คือสิ่งที่มันบังคับอยู่ ทุกข์มันบังคับให้ต้องหายใจอยู่ ฉะนั้นเวลาที่ ต้องหายใจเข้าออก เพราะมันทุกข์ ต้องเป็นการแก้ทุกข์กันอยู่เนี่ย หายใจแก้ทุกข์อยู่ ชีวิตนี้จึงทุกขณะลมหายใจมันเป็นไปด้วยความทุกข์ ต้องเป็นภาระ ต้องแก้ทุกข์ปลด คลายกันอยู่ตลอด หายใจเข้าใหม่ๆหายใจออกใหม่ๆก็ดูว่าสบาย แต่ในความสบายที่จริงแล้วเป็นเพียงทุกข์มันน้อยลง ทุกข์มันค่อยเบาขึ้น ก็รู้สึกว่าสบาย แต่ท้ายๆเดี๋ยวก็เอาอีกทุกข์มาก เราจะสังเกตดูเราลอง ไม่ไม่ลองไม่หายใจดู สักครู่หนึ่ง ได้เพียงไม่นาน นี่ว่าสังขารนี่เป็นทุกข์ตลอดเวลา เพียงทุกข์มากทุกข์น้อยเท่านั้น นะพุทธองค์จึงตรัสว่า ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นดับไป ไม่มีอะไรนอกจากทุกข์ โดยเฉพาะว่ามันต้อง เกิดแล้วก็ดับไปอยู่ตลอด เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หายใจเข้าเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป หายใจออกเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป อาการที่ต้องดับไปเรียกว่าเป็นทุกข์ คือมันต้อง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อาการที่ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้เรียกว่าทุกขลักษณะ เป็นสภาวะธรรมเป็นความจริง และถ้าละเอียดไปกว่านั้น ขณะที่กำลังหายใจเข้าเนี่ยมันก็มีการ เกิดดับอยู่เกิดดับอยู่เกิดดับอยู่ เวลากำลังหายใจออกก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ ถ้าเราเห็นธรรมดาธรรมดาก็เรียกว่า หมดลมหายใจเข้าดับไป หายใจออกเกิดขึ้นหมดลมหายใจออกดับไป อันนี้เรียกว่าเห็นแบบ หยาบหยาบธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเราเห็นละเอียดมันจะเห็น ขณะที่กำลังหายใจเข้านะมันดับเกิดดับอยู่ ถี่มากขึ้น หายใจออกก็เกิดดับมาก รวมทั้งสรีระส่วนอื่นๆของร่างกาย มันเกิดมันดับอยู่ทั้งสรีระหมด เรียกว่ามันมีทุกข์ทั้งตัวเนี่ย ความไหวๆความกระเพื่อมกระเพื่อม มีความแตกดับ ร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ มันเสื่อมสลายอยู่ตลอด แล้วก็มีธาตุวิญญาณเป็นธาตุรู้ ก็มีความเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เกิดตายตายเกิดอยู่ตลอด จิตที่คิดครั้งหนึ่งแล้วก็ดับ คิดขณะหนึ่งก็ดับ แล้วก็เปลี่ยนภพชาติทางจิตวิญญาณอยู่ตลอด ชาติคือความเกิด มรณะคือความตาย จิต เกิดขึ้นมา แล้วก็ดับไปเรียกว่าตายไป แล้วก็เกิดใหม่ แล้วก็ตายไป อย่างนั่งขณะนี้มันเกิดตายอยู่ตลอดเวลา เกิดตาย ตายเกิด ทั้งจิตทั้ง กายเนี่ย จิตคิดดี จิตคิดร้าย ก็คนละอย่างเกิดตายกันอยู่สลับ จิตที่เผลอ จิตที่มีสติ ก็คนละอย่างกัน เรียกว่ามันสืบต่อมันเกิดแล้วมัน มันดับแล้วมันเกิดอีกมันดับแล้วมันเกิดอีก ความเกิดสืบต่อมีความกระชั้นชิดมาก เรียกว่าสันตติ ความสืบต่อ มีความ กระชั้นมากเร็วมาก จนดูเหมือนว่าเป็น อันเดียวกันไป จึงไม่เห็นความไม่เที่ยงไม่เห็นขาดตอน จึงกลายเป็น ตัวตนขึ้นมา รู้สึกเป็นตัวตน เป็นเราเป็นของเราขึ้นมา เนี่ยปฏิบัติเห็นมันขาดตอน เกิดขึ้นและดับไป บ่อยๆเนืองๆยิ่งขึ้น ก็จะทำลายความยึดถือความเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตน เป็นของเที่ยงออกไป นี่ปฏิบัติเจริญสตินี่ก็เป็นการฝึก ให้สติสัมปชัญญะมันมีความ เข้มแข็งมีกำลังมีพลัง สติที่ฝึกบ่อยๆขึ้นมา มันก็จะค่อยมีกำลังของมัน เมื่อมีกำลังมันก็จะ รู้เท่าทัน นะ สภาวะธรรมอันใดเกิดก็รู้ทันรู้ทันรู้ทัน ไม่เผลอ จากเผลอมากมาสู่เผลอน้อย เผลอน้อยลงน้อยลง จนรู้ตื่น พอสติมันเต็ม รอบมากขึ้น ใจก็จะรู้สึกตื่น สติสัมปชัญญะ มีกำลัง ต่อเนื่อง ใจจึงรู้สึกตื่นใจตื่นตัวตื่นใจ เรียกว่าใจสว่าง ก็ทำให้เห็นความจริง ในกายในใจ ปัญญาปรากฏ รู้แจ้งขึ้นมา นี่เรียกว่าสว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงปัญญา ใจมันสว่าง คือใจรู้กระจ่าง ไม่ใช่สว่างแบบแสงไฟทางตา เป็นความสว่างใจ ตื่นใจ รู้แจ้ง ฉะนั้นเวลาที่สติสัมปชัญญะกำลังระลึกรู้ดำเนินดูไปเนี่ย ก็ต้องให้มีการปล่อยวางไว้เสมอๆ ไม่งั้นมันเผลอไปยึด เผลอไปเพ่งไปกดไปข่มไปบังคับ ให้ปล่อยวาง ปรับผ่อนปล่อยวางคลี่คลาย รับรู้ดูเบาๆไม่เอาอะไร รู้สักแต่ว่ารู้อยู่ ปล่อยวางอยู่เฉยอยู่ ไม่บังคับ ไม่ขัดขืน ไม่ฝืนสภาวะ นะไม่จัดแจง ไม่จงใจจัดแจง ปล่อยการแสดงของเขาเอง ให้เขาเป็นไปของเขาเอง ไม่ต้องไปจัด นะ ทำหน้าที่เป็นผู้ดู ดูละคร อย่าไปจัดตัวละคร อย่าไปเป็นตัวละครเสียเอง ทำหน้าที่เป็นผู้ดูเฉยๆ ดูเขาดูเรา ดูสิ่งที่ปรากฏแล้วก็ดูผู้ดู ดูแลรักษาใจให้ปล่อยวางอยู่เสมอ ไม่เพ่งแต่ก็ไม่เผลอ ไม่เหม่อลอย ไม่ท้อ ไม่ถอย ไม่ผลอยลงภวังค์ ระวังใจที่มันจะผลอยตัวหลับสับประงก รู้เท่าทันต่อจิตที่มันจะเผลอที่มันจะผลอย ที่มันจะถอยลงภวังค์ รู้ทันจิต ดูอาการของจิต ที่มันเคลิ้มตัวที่มันเผลอตัว จิตจะได้ตื่นตัว รู้ตื่นและเบิกบาน